สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เคารพครับวันนี้ผมก็จะมา พูดเรื่องการสร้างรายได้ โดยตัวเองนี่อยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหน เขาเรียกว่า work from home วันนี้นำเสนอโครงการหรือแพ็กเกจใหญ่ๆสักแพ็กเกจหนึ่งนะครับให้ท่านได้ลองพิจารณาเป็นโมเดล ในการทำธุรกิจ แบบอยู่ที่บ้านก็ได้กระตังนะครับ Healthy Club ครับ Healthy Club เป็นเรื่องของคลับสุขภาพคนไทยปัจจุบันนี้สุขภาพไม่ค่อยดีไปโรงพยาบาลกันบ่อยในโรงพยาบาลนี้พื้นที่ไม่มีให้เรายืนเรานั่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่โรคระบาดด้วย ฉะนั้นการดูแลสุขภาพ จึงเป็นเรื่องที่ ดีและเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับในส่วนของ การดูแลเพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพที่แข็งแรง โครงการนี้โมเดลนี้เรียกว่า Healthy Club ครับ เรานำเสนอคลับเรื่องราวของการลดน้ำหนักครับ ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไร เราจะ design body ของเราอย่างไรออกแบบรูปร่างของเราในแบบที่คุณอยากเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ช่วยคุณได้ครับ ไรเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Success More Being จำกัดมหาชน เรามี เป็นชุดๆนะครับ ชุด Body Fit ควบคุมไขมันคงมวลกล้ามเนื้อนะครับมีทั้งการช่วยการออกกำลังกายการลดไขมันเก่าเอาไขมัน ดักไขมันใหม่นะครับแล้วก็การขับของเสียออกจากร่างกายรวมถึงการปั้นกล้ามเนื้อครับ Body Design ครับออกแบบรูปร่างลดไขมันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อก็จะเพิ่มผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเป็นชุดใหญ่ ก็ทำให้ร่างกายของคุณดู fit firm มากขึ้น นี่ครับภาพ ของผู้ที่ทานไรแล้วก็ออกแบบร่างกายของตัวเองนะครับ Back before after นะครับ คนเหล่านี้ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา และรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงครับเลยนำขึ้นมาโชว์ ในระยะเวลาแค่เดือน2เดือนนะครับชุดเล็กที่เรานำเสนอนะครับชุดเล็กเป็นชุดทดลองที่เรานำเสนอเพื่อท่านได้ตัดสินใจแบบสบายๆกระเป๋าครับ 2,680 ก็จะมีไรกับกาแฟ บราซิเลียนอาราบิก้าครับ นี่กาแฟก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดน้ำหนักและการขับการระบายปกติอยู่แล้วแล้วก็เป็น อาหารเสริมตอนเช้าที่ท่านชอบทานกันทุกบ้านนะครับตัวนี้นำเสนอบราซิเลียนอาราบิก้าอร่อยที่สุดในโลกด้วยนะครับ แล้วก็ไรนะครับลดน้ำหนักตัวนี้ลดน้ำหนักโดยตรงมาช่วยเรื่องของการ ขับไขมันนะขับไขมัน แล้วก็ช่วยของเรื่องของเอาล้างเผาผลาญไขมันพวกนี้ทำให้คุณมีหุ่นที่ fit firm มากขึ้นในแพ็คที่2นะครับ 3,870 สบายกระเป๋าขึ้นมานิดนึงนะ 3,870 บาทก็จะมีไฟตูวีลิสนะครับตัวนี้ดีท็อกลำไส้ดีท็อกตับด้วย นะครับดีสำหรับท่านที่ชอบดื่มนะชอบดื่มเพื่อดูแลบำรุงรักษาตับให้ดี ชุดที่ 3 ครับ 3,930 บาท ตัวนี้ก็จะมี F4 อีกตัวหนึ่งที่ช่วยในการเอาไขมันเก่าออกจากร่างกายนะครับ เพิ่มขึ้นมา ต่อไปครับชุด 7,140 บาทนี่มีหลายตัวหน่อยก็มีไรมี F4 มีไฟโตลีฟมีเวย์โปรตีนนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ จัด 1 เดือนนะครับ ใน 1 เดือน ดูเพื่อให้ท่านได้มั่นใจว่ามันลดจริงหรือเปล่า Body Design ครับชุดนี้เยอะหน่อยนะครับ 14,130 บาท หนักกระเป๋าทีเดียว แต่คุณภาพสุดยอดหวังผลได้นะครับ จะประกอบไปด้วย SOD ไฟโตวี Rice F4 Flow Whey Protein และ High Protein นะครับ ช่วยในเรื่องของการปั้นกล้ามเนื้อ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ fit and firm สมใจอยากของท่านทีเดียวครับ 14,130 บาท นะครับ เรามาดูครับ นั่นคือผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอในรูปแบบของแพ็กเกจ ให้กับลูกค้าให้กับท่านที่ต้องการลดน้ำหนักได้รู้ได้เห็นได้อยากที่จะ ลดน้ำหนักและเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรามาเปลี่ยนมุมบ้านของคุณให้เป็นรายได้กันดีไหมครับ อันนี้เป็นโมเดลในการสร้างธุรกิจนะครับ ที่อยู่กับบ้านแล้วมีรายได้ทำอย่างไรครับ บ้านมุมสวยๆสักมุมหนึ่งอาจจะเป็นหน้าบ้านที่มีมุมต้นไม้ มีศาลาเล็กๆ หรือมีมุมในบ้านนะครับ ห้องกระจกอะไรก็แล้วแต่ก็สำหรับทำคลับเล็กๆ เป็นที่ปรึกษา ให้กับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักโดยผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอมาเมื่อกี้นะเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ที่อยู่ที่บ้านนะครับ มีอุปกรณ์เช่นกระติกน้ำร้อน มีแก้วกาแฟ มีที่โชว์วางผลิตภัณฑ์ มีโต๊ะนั่งคุย มีเก้าอี้นะมีตาชั่ง มีสายวัด สายวัดนี่คือสายวัดเอวรอบเอวรอบขารอบอกนะครับ แล้วก็เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะรู้ว่าลดจริงหรือไม่นะครับ มีมุม before after ติดรูป before after ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้ อาจจะเป็นลูกค้าของท่านโดยตรงก็ดีสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ จะได้มีคนรู้จักในละแวกบ้านท่านนะครับ ติดตั้งไว้ติดไว้ในบอร์ด มีแฟ้มประวัติครับ แฟ้มประวัติคือแฟ้มที่เรา รับคนเข้ามาเหมือนกับคลินิกนะครับ เราก็ทำแฟ้มประวัติไว้ เช่นนางสมศรี เข้ามาใช้บริการเมื่อวันที่นี้รับอะไรไปบ้างแพ็กเกจไหน แล้วก็1อาทิตย์นัดมา ชั่งตาชั่งนะครับบันทึกความหนักบันทึกส่วนสูงบันทึกรอบเอวรอบอกทุกอย่างไว้หมดเลยครับ รอบแรกพอผ่านไป1อาทิตย์ก็กลับมาวัดอีกนะครับ ว่าอะไรมันลดบ้าง เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราบางทีมองไม่เห็นว่ามันลดนะครับ มองไม่เห็นว่ามันลดแต่เราต้องวัดสัดส่วนนะครับ ทุกอาทิตย์เลยให้เขากลับมาหาเราทุกอาทิตย์นะครับ หลังที่กินแล้วเพื่อบันทึกประวัติทำแฟ้มประวัติไว้เราก็คุยกันนะครับ ชักจูงคุยกันพูดคุยกันไม่ สงสัยอะไรไม่เข้าใจตรงไหนต้องการอะไรเพิ่มเติม ในรูปแบบของการลดน้ำหนักนะจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวไหนจะเปลี่ยนแพ็กเกจไหมนะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวต่อๆไปได้ด้วยนะครับ อันนี้คือมุมบ้านของท่านที่มันว่างเปล่าแล้วก็มันรกอยู่แล้วเนี่ย เราก็มาจัดให้มันเป็นพื้นที่ที่สร้างรายได้ได้นะครับ อยู่ที่บ้านเพราะท่านไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วเหมาะสำหรับร้านเสริมสวยก็ดีนะครับ ท่านที่ไม่ได้ไปไหนเป็นแม่บ้านอยู่บ้านนะครับ มาศึกษาเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้เมื่ออยู่ที่บ้านนะครับ นี่สุดยอดเลยทีเดียวเราก็พูดถึงเรื่องประโยชน์บ้างเราจะได้อะไรนะแต่ละแพ็คแต่ละแพ็คเราจัดกำไรไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับแพ็คแรกเนี่ยกำไรเห็นเลยนะครับ1,000 กว่าบาทครับโอ้โหแพ็คที่2นี่1,000 กว่าบาทเหมือนกันครับแพ็คที่3นี่เกือบ 2,000 เลยครับสุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับเคย เปลี่ยนมุมบ้านที่เคยรกให้เป็นเงินดีไหมครับ แล้วก็ท่านก็สามารถที่จะขยายคลับของท่านไปยัง คลับเพื่อนข้างๆไปอีกตำบลหนึ่งไปอีกอำเภอหนึ่งไปได้หลายๆที่แล้วเราก็จะมีรายได้จากคลับตามแผนการตลาดของบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนนี่คือโมเดลสำหรับท่านนะครับที่ต้องการรายได้อยู่ที่บ้าน Work from Home <laughs> สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าได้ประโยชน์กับท่านมากมายเลยทีเดียวครับสวัสดีครับ